สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาอัปเดตดูซานวลาโฮวิชกับเชลซีล่าสุดกันนะครับ รวมไปถึงเป้าหมายลำดับความสำคัญของเชลซีเนี่ยอยากจะได้กลางรับเพื่อเอามาปลุกพลังเอนโซให้เล่นดียิ่งกว่าเดิมนะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลย ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ ใน Shopee มีใน ลาซาด้า มีนะครับ แล้วก็ใน TikTok ก็มีด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็ม มีให้เลือกหลายกลิ่นครับ ไม่ว่าจะเป็น Dior Chanel Jo Malone มีครบเลยนะครับ แล้วก็น้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายไปหาสาวๆ มีหมด สอบถามเจ้าของได้เป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ ใครที่สั่งใน Shopee เนี่ยสั่งครบ หนึ่งพัน บาท มีโค้ดส่วนลดจากช่อง Peter Boat ลด หนึ่งร้อย บาทด้วย แล้วก็ใน TikTok เนี่ยเขาเพิ่งเปิดร้านใน TikTok เพิ่มเติมใน TikTok จะเรทลดราคาโหดสุดๆเลยนะครับ สามารถซื้อได้ในราคาโคตรพิเศษเลยนะครับ ฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume กันเยอะๆนะครับ ส่วนใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆนะครับให้กับลูกๆไปเรียนที่นี่ได้เลยครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะครับมาอยู่ที่ไทย เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับ โรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง เนี่ยสามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง นะครับ หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นั่นเอง ติดต่อทางเพจโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฝากแคมเปญดีๆของทาง Suzuki ด้วยนะครับ You Drink Don't Drive นะครับ สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ ด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือใส่ใจเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้แล้วนะครับ วันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่อาการบาดเจ็บของคนนี้ครับ เบอร์โนบาเดียชิล ค่อนข้างเป็นข่าวร้ายสำหรับเชลซี แล้วก็การเตรียมทีมของโปเชติโน่เลยนะครับ มีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าสายเชลซีของ Evening Standard บอกว่าบาเดียชิลกองหลังเชลซีเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนัก แล้วก็จะพลาดลงสนามช่วงต้นฤดูกาลหน้าด้วย หลังจากอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบเนี่ยรุนแรงกว่าที่คิดเอาไว้ในตอนแรกนะครับ บาเดียชิลมีกำหนดผ่าตัดไปเมื่อวานนี้ครับ ซึ่งจะทำให้ต้องพักยาว สี่ เดือนด้วยกัน โอ้โห แล้วก็การพักนานขนาดนั้นเนี่ยจะทำให้กุนซือใหม่เชลซีอย่างมาริซิโอโปเชติโน่เนี่ยเตรียมทีมได้ยากขึ้น เพราะเท่ากับว่าบาเดียชิลจะพลาดการเล่นช่วงปรีซีซั่นไปเลย ซึ่งในช่วงปรีซีซั่นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาสำคัญในการทำให้นักเตะเข้าใจไอเดียของโค้ชใหม่ด้วย แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่โค้ชจะได้ศึกษานักเตะใหม่ในการซ้อมคุมทีมแข่งขันด้วยนะครับ ซึ่งเป็นข่าวร้ายจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะสิ้นเดือนพฤษภาใช่ไหมก็นับไปสิ มิถุนากรกฎาสิงหากันยา โอ้โห กลับมาอีกทีเนี่ยน่าจะช่วงปลายเดือนกันยาก็พรีเมียร์ลีกก็น่าจะเริ่มซีซั่นไปนิดนึงแล้วนะครับ ช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ก็พักยาวๆเลยนะครับสำหรับเบอร์โนบาเดียชิลก็ขอให้น้องหายไวๆแล้วกันนะครับ จริงๆช่วงที่มาใหม่ๆ เล่นใช้ได้เลยนะครับ ช่วงที่ยืนจับคู่กับเตียโกซิลวาโอเคเลยทีเดียวนะครับ ถ้าถามว่าส่วนไหนต้องปรับ ผมว่าเป็นเรื่องของการตัดสินใจในการออกบอลที่ต้องฉับไวกว่านี้ แล้วก็ต้องไปเติมเรื่องความคล่องตัวแล้วกัน ซึ่งไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นคนที่สูงนะ แล้วก็มีความเร็ว แต่ว่าจังหวะพลิกกลับตัวเนี่ย ผมว่าจะคล้ายๆคูซูมา ก็คือเร็วแข็งแกร่ง แต่ความคล่องในการพลิกตัวเนี่ยไม่เยอะนะครับ ผมว่าจุดนี้ก็ต้องไปหาทางแก้ไขจุดอ่อนนี้มาให้ได้ แต่ว่าในเรื่องของทางบอล เรื่องของสรีระความแข็งแกร่งพวกนี้เขาโอเคนะครับ เบสิกการใช้เท้าก็โอเค แต่แค่ต้องส่งบอลให้มันส่งบอลให้มันไวกว่านี้นิดนึง ผมว่าหลายๆทีดึงจังหวะช้าไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามีแววนะครับ มีแววขอให้หายไวๆสำหรับเบอร์โนบาเดชิลนะครับ ทีนี้ครับ การบาดเจ็บของบาเดชิลเนี่ย นิซ่ากินเซล่าบอกว่าอาจเป็นโอกาสของลีวายโควิลนะครับกองหลังดาวรุ่งที่ไปยืมตัวกับไบรตัน แล้วก็เล่นได้ดีนะครับ แถมยังเป็นเซนเตอร์เท้าซ้ายเหมือนกับบาเดชิลด้วย คาดว่าโปเชติโนจะให้โอกาสแน่ แล้วก็ตอนนี้เจ้าตัวเล่นดีจนถึงขั้นที่แกเรตเซาเกตกำลังจะเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นบ่อยๆกับนักเตะเชลซีเนี่ยรายงานบอกว่าอันที่จริงเจ้าของสโมสรก็มีการยกเครื่องไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังแก้ไม่หายสักที นักเตะก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเจ็บกันง่าย เจ็บกันถี่ตั้งแต่ช่วงก่อนบอลโลกเลยนะครับ ก็ยังแก้ไม่หายสักที ไอ้เรื่องที่ยกแผงไปแล้วเนี่ย ข้อมูลนี้ตรงกับทางเจคอบสไตเบิร์กของ The Guardian นะครับ ข้อมูลตรงกัน แต่ก็ยังงงว่าแก้ก็แล้วทำไมก็ยังเจ็บบ่อยอยู่ หรือว่าแก้แล้วคนใหม่มันไม่เก่งหรือเปล่า อ่ะก็เดี๋ยวต้องรู้กันครับว่าจะแก้ไขยังไง เพราะถ้าซีซั่นหน้ามันยังเจ็บทีๆเจ็บกันบ่อยง่ายๆแบบนี้อีกเนี่ยซวยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันห้ามมองข้ามเด็ดขาดนะครับ อ่ะจากเรื่องของเบอร์โนบาเดชิลนะครับ ไปดูกันที่เรื่องของการล่ากองกลางตัวรับกันหน่อยนะครับ ข้อมูลนี้จากฟาบริซิโอโรมาโนนะครับ ซึ่งของโรมาโนเนี่ยข้อมูลจะ ขัดขัดกับทางนิซ่าคินเซล่านะครับ คือเป็นนักข่าวดังทั้งคู่นะ แต่ข้อมูลนี้ไม่ตรงกันนิซ่าคินเซล่าเคยบอกว่าลำดับความสำคัญของเชลซีกองหน้ากับผู้รักษาประตูมาเป็นอันดับแรก แต่ของฟาบริซิโอโรมาโนที่ไปจัดรายการล่าสุดนะครับเขาไม่ได้เขียนลง Twitter นะไปจัดรายการมาโรมาโนบอกว่าลำดับความสำคัญหรือ priority เนี่ยของเชลซีคือ กลางรับกับกองหน้า ของโรมาโนไม่มีผู้รักษาประตู ในในรายการล่าสุดที่เขาไปให้สัมภาษณ์คือไม่ได้บอกว่าจะไม่ซื้อนะครับแต่แค่บอกว่าลำดับความสำคัญที่จะเอาก่อนเลยเนี่ย โรมาโนบอกมันคือกองกลางกับกองหน้าซึ่งในเคสของกองกลางเนี่ย เชลซีอยากได้สายพละกำลัง เอาคนที่วิ่งได้เต็มเหนียวกว่าเอนโซ เฟร์นันเดสเพื่อเอามายืนคู่กัน และโรมาโนบอกว่าให้จับตาไปที่มอยเซส ไกเซโดกองกลางของไบรตันเอาไว้ให้ดี นอกจากไกเซโดแล้วครับเชลซียังส่งแมวมองไปดูฟอร์มมานูเอล อูกาเต้ กลางรับของสปอร์ติ้งลิสบอนหลายครั้งเหมือนกันเชลซีกำลังใช้เวลาในการตัดสินใจครับว่าจะซื้อกลางรับคนไหน เพราะเป้าหมายของเชลซีคือหาคู่หูที่สมบูรณ์แบบให้กับทางเอนโซสร้าง perfect partner ขึ้นมา ซึ่งมิดฟิลด์คนนั้นเนี่ยต้องฟิตแบบสุดๆถ้าได้แบบนั้นมาเสริมทีมเชลซีเชื่อว่าจะได้เห็นเอนโซในร่างที่สมบูรณ์มากขึ้นเพราะจะเล่นได้ง่ายขึ้นถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าทำไมต้องเอาสไตล์นี้นะครับก็ ส่วนใหญ่นะครับทีมฟุตบอลเนี่ยมีหลายๆทีมนะครับใช้ว่าหลายๆทีมดีกว่ามีหลายทีมที่เคยประสบความสำเร็จด้วยการใช้พิมพ์เขียวแบบนี้นะครับนั่นก็คือหนึ่งตัวส่งบอลหนึ่งตัวตัดเกมถ้าเอามองใกล้ที่สุดเลยของเชลซีเรายุคที่โชเซ่มูรินโญ่มาคุมเชลซีภาคสอง เชลซีมีฟาบริกัสเป็นตัวส่งบอล และมีเนมันยามาติชเป็นคนตัดเกมให้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ มาดริดยุคมูรินโญ่เหมือนกันนะครับชาบีอารอนโซเป็นตัวส่งบอลซามี่เคดิราเป็นสายพละกำลังประสบความสำเร็จนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคเฟอร์กี้พอลสโคเป็นตัวส่งบอลและมีรอยคีนเป็น hard man ให้ก็ทัพปีศาจแดงก็สุดปังกับคู่มิดฟิลด์คู่นี้มันเป็น perfect partner ที่ดูลงตัวครับส่งบอลเทพคนหนึ่งแล้วก็ตัดเกมเทพคนหนึ่งแบ่งเบาภาระหน้าที่กันจะค่อนข้างชัดเจน นะครับส่วนตัวผมก็เชียร์สไตล์นี้มาตลอดนะครับมองว่า กลางแบบเอนโซมันต้องยืนคู่กับนักเตะสไตล์แบบนี้แหละจริงๆเอ็นโกโลกองเต้ก็ perfect นะ ถ้าว่ากันถึงสไตล์การเล่น perfect เลยตัดเกมเก่งขับเคลื่อนทีมได้ประเด็นคืออะไรกองเต้เจ็บบ่อยสภาพร่างกายไม่หนุ่มเหมือนเก่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะหาคนใหม่เข้ามาเพิ่มอีกสักคนหนึ่งในสไตล์เนี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจกันได้เชลซีก็คงไม่ได้แบบไว้วางใจว่ากองเต้จะแบบร่างกายฟิตปังไปทั้งฤดูกาลถูกไหมครับและจนถึงตอนนี้ตราบใดที่ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับกองเต้อนาคตของพี่เต้ก็ยังถือว่าไม่แน่นอนนะครับแต่ถ้าถามผมผมก็มองอีกมุมหนึ่งด้วยก็คือว่า ไอ้สไตล์ส่งจ๋าตัดเกมจ๋าเนี่ย มันจะค่อนข้าง หลายปีแล้วนะกับกับพิมพ์นิยมลักษณะแบบนี้มันผ่านมาหลายปีแล้วผมว่าถ้าดูจากฟุตบอลยุคใหม่ นะครับผมว่า หลายๆทีมเน้นการครองบอลมากยิ่งขึ้น pressing กันหนักมากยิ่งขึ้นจนทำให้พื้นที่ตรงกลางสนามเนี่ยมันก็ control กันได้ยากตามนะครับผมเลยรู้สึกว่ากองกลางที่จะซื้อเข้ามาใหม่เนี่ย เอาสายแบบตัดเกม pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าอาจจะไม่ work ผมว่าต้องตัดเกมได้ ครองบอลได้ แก้ pressing ได้ดีด้วยผมว่ายุคสมัยใหม่คุณไปสุดโต่งทางเดียวผมว่าไม่รุ่งนะครับไม่ work นะครับแบบนั้นคือถ้าเกิดโตตัดเกมเนี่ยคุณเอาในพรีเมียร์ลีกก็ได้เนี่ยจะตกชั้นอยู่แล้วด้วยนะครับวิลฟริดเอ็นดีดีของเลสเตอร์เนี่ยอันนี้คือตัดเกมเทพมากนะครับสถิติการ tackle สูงตลอดมาหลายปีแล้วแต่ เอ็น ดี ดี ทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ นี่คือเหตุผลที่คนสงสัยว่าทำไมไม่ได้ย้ายไปทีมใหญ่สักที เพราะเขาตัดเกมได้อย่างเดียวผมก็เลยมองว่าถ้าคุณอยากแบบตัดเกมได้ส่งบอลได้พอแกะ press ได้ผมว่าชื่อของไกเซโดกับเดคเคนไรส์ ดูเหมาะสมนะเพราะไกเซโดเนี่ยจะเป็นคนที่ตัดเกมเก่งมากแต่ไม่ได้ยืนห้อยต่ำ ไกเซโดจะยืนเป็นตำแหน่งเบอร์แปดเลยด้วยซ้ำไปเป็น box to box เลยแต่ว่าตัดเกมเก่งแล้วก็ผมว่าไกเซโดมีความคล้ายเอ็นโกโลกองเต้คือบางทีพาบอลขึ้นหน้าได้ด้วยนะครับมีเทคนิคมีมีพอสมควรถ้าเทียบกันผมว่าในเชิง basic เทคนิคเนี่ยผมว่าไกเซโดจะดีกว่าอูกาเต้อีกนะครับในเชิงการเอาตัวรอดพื้นที่แคบๆส่วนเดคเคนไรส์เนี่ยไม่ได้คล่องมากแต่สรีระดีนะครับรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เป็นคนที่ออกบอลจากแนวลึกใช้ได้ก็ถือว่าเป็นกองกลางที่แกะ press ได้ดีพอสมควรผมมองว่ายุคสมัยใหม่เนี่ยเรื่องนี้มองข้ามไม่ได้แต่ถามว่าอูกาเต้แบบแกะ press ห่วยขนาดนั้นไหมผมว่าก็ไม่ได้ห่วยอูกาเต้เนี่ยคือแบบเขาเรียกว่าตัดเกมจ๋าเลยแล้วก็มีเทคนิคพอประมาณแต่ที่ผมเคยบอกไปคือไปดูฟอร์มมาเวลามันพาบอลขึ้นหน้าแล้วมันลงเอยด้วยการโดนเขาตัดฟาวตลอดมันไม่ค่อยได้ส่งบอล นะครับผมว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่อาจจะเป็นจุดอ่อนของอูกาเต้ก็ได้แต่เรื่องเกมรับเนี่ย stat การตัดเกมเขาเทพมากเลยนะครับแล้วก็อย่าไปดูถูกนักเตะจากลีกโปรตุเกสเพราะว่าเอนโซก็มาจากลีกโปรตุเกสมาติชที่เราก็ซื้อกลับมาจากลีกโปรตุเกสรามิเรสก็ลีกโปรตุเกสดาวิดลุยส์บูโน่แฟร์นันส์นะครับเอเดซอนโมราเอสพวกเนี้ยมาจากลีกโปรตุเกสเก่งๆก็มีเยอะแยะนะครับสำหรับผมจริงๆได้หมดนะไกเซโดเดคเคนไรส์แล้วก็มานูเอลอูกาเต้ผมว่าผมได้หมดแต่ว่า ถ้าต้องการเก็บ press ได้ดีด้วยเนี่ยผมว่าไกเซโดกับไรส์จะดีกว่านิดนึงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอูกาเต้เล่นไม่ได้นะครับเขาก็สามารถเล่นได้นะครับพอสมควรนะครับก็คนเชียร์กันเยอะเหมือนกันว่าอยากเห็นเอนโซเล่นคู่กับอูกาเต้เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นคู่กองกลางจากลีกโปรตุเกสมาก่อนเหมือนกันนะครับอ่ะคอนเฟิร์มว่าสิงห์จะล่ามิดฟิลด์ hard man แน่นะครับ ทีนี้ครับไปดูกันที่กองหน้า กองหน้าจะเป็นเรื่องของดูซานวลาโฮวิชนะครับต้องเท้าความก่อนนะครับว่าข่าวที่เชลซีสนใจดูซานวลาโฮวิชในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมาหลักๆสองสื่อเจ้าแรกคือบรัมบาติที่ผมเอามาฝากเป็นเอเย่นฟุตบอลอิตาลีเขาบอกว่าเชลซีสนใจบอกแค่สนใจเฉยๆนะครับแต่ฝั่งของชูเลียนลอเรนส์นักข่าวสายฝรั่งเศสของ อี เอส พี เอ็น บอกว่าเชลซียื่นไปแล้วแปดสิบล้านยูโรซึ่งในวันที่ผมเอาข่าวนี้มาฝากในช่องผมก็บอกไปแล้วว่าฟังหูไว้หูก่อนเพราะลอเรนส์เขาเป็นสายบอลฝรั่งเศสนะครับแต่วลาโฮวิชนักเตะเล่นอยู่ในเกาโชเชลซีเป็นทีมในอังกฤษผมเลยมองว่ามันยังไม่ค่อยตรงสายเขาเท่าไหร่ถ้าเป็นสายฝรั่งเศสค่อยพอฟังได้แต่กับเคสของวลาโฮวิชผมก็ยืนยันว่ามันต้องฟังหูไว้หูแล้วล่าสุดครับฟาบิซิโอโรมาโนออกมาบอกเองครับว่าข่าวที่เชลซียื่นแปดสิบล้านยูโรไปแล้วเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับโรมาโนบอกว่าเขาสอบถามแหล่งข่าวทั้งฝั่งเชลซีไปแล้วสอบถามฝั่งยูเวนตุสไปแล้วยืนยันว่าไม่จริง แต่อย่างไรก็ตามโรมาโนบอกว่าไม่ได้หมายความว่าเชลซีไม่สนใจวลาโฮวิชเป็นหนึ่งในกองหน้าหลายคนที่เชลซีกำลังติดตามอยู่ เพราะเชลซีอยากได้กองหน้าคนใหม่และเชลซีก็รู้จักวลาโฮวิชดีนี่คือหนึ่งในกองหน้าที่เชลซีให้การชื่นชมพอสมควรแต่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอทางการและยังไม่ได้เปิดฉากเจรจาตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าแต่เชลซีสนใจจริง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเชลซีอยากได้จริงไหม อยากได้เชลซีสนใจวลาโฮวิชจริงไหมสนใจจริงแต่ยื่นข้อเสนอไปแล้วไม่จริงอันนี้คือข้อมูลจากทางฟาบริซิโอโรมาโนแล้วก็โรมาโนบอกว่ามันไม่ได้มีแค่เชลซีที่สนใจนะเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกก็สนใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าการตัดสินใจจากยูเวนตุสจะเป็นยังไงคือมันเป็นตลาดที่มีทีมต้องการกองหน้าเยอะบาเยิร์นอยากได้กองหน้าเพราะว่าตั้งแต่เลวันดอฟสกี้ออกไปไม่มีใครแทนได้ซาดิโอมาเน่เล่นตรงนั้นแล้วไม่ work แมนยูสนใจแฮร์รี่เคนสนใจโอซิเมนและถ้าเกิดเขาจะสนใจวลาโฮวิชด้วยอีกคนนึงก็ไม่แปลกเพราะก็เป็นกองหน้าที่ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องแย่งกันหลายทีมหน่อยนะครับเกี่ยวกับดูซานวลาโฮวิชนะครับแต่ก็ต้องบอกแฟนเชลซีนะครับว่าการจะไปซื้อมันก็ไม่ง่ายเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางฟรานเชสโก คาโว ซี อี โอ ของยูเวนตุสเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าวลาโฮวิชคือนักเตะที่ไม่ได้มีไว้ขายสโมสรยัง happy และก็มุ่งมั่นในตัวนักเตะอยู่แล้วก็สโมสรมั่นใจว่าวลาโฮวิชเนี่ยจะสามารถอยู่กับทีมต่อไปได้อันนี้คือสัมภาษณ์จากผู้บริหารของเขาแต่จุดหนึ่งที่มันมองข้ามไม่ได้คือสถานการณ์ของยูเวนตุสตอนนี้ไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับวิกฤตพอสมควรถ้าใครจำกันได้ครับยูเวนตุสเคยมีความผิดข้อหาตกแต่งบัญชีแล้วก็โดนตั้งข้อหาไว้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีหรือว่า เอฟ ไอ จี ซี เนี่ยสั่งลงโทษตัดไปสิบห้าแต้มยูเว่ก็หล่นไปอยู่ช่วงกลางตารางพักหนึ่งเลยจากนั้นอุทธรณ์ไปอุทธรณ์มาได้สิบห้าแต้มกลับมาชั่วคราวซึ่งตอนแรกเนี่ยจะพิจารณาว่าจะหักหรือไม่หักฤดูกาลหน้า นะครับแต่ทางสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีเขาก็ไม่ยอมไงเขาก็ไปหาหลักฐานใหม่มาจนเล่นงานได้แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ประกาศอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งว่าตัดสิบแต้มนะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้ซีซั่นนี้ด้วยไม่ต้องรอซีซั่นหน้าซีซั่นนี้โดนตัดไปเลยสิบแต้มและเมื่อคืนยูเว่แพ้ทำให้พอโดนตัดสิบแต้มเนี่ยยูเวนตุสหล่นมาอยู่อันดับเจ็ดตามหลังโควต้า ยู ซี แอล ห้าแต้มโอกาสพลาดไปเล่น ยู ซี แอล ถือว่าสูงพอสมควรนะครับเพราะว่าห้าแต้มกับโปรแกรมอีกสองนัดไม่ง่ายคุณต้องลุ้นให้หัวบนๆเขาสะดุดสองนัดแล้วคุณชนะรวดมันก็ไม่ง่ายโอกาสพลาด ยู ซี แอล ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นถ้าใครถามว่าวลาโฮวิชเขาอยู่ยูเว่เนี่ยได้เล่น ยู ซี แอล อยู่แล้วเขาจะอยากมาเชลซีที่ไม่ได้เล่น ยู ซี แอล ทำไมก็ต้องบอกว่าตอนนี้บางทีศีลอาจจะเสมอกันครับ <laughs> เชลซีก็ไม่ได้เล่น ยู ซี แอล นะครับยูเวนตุสก็มีโอกาสสูงที่จะไม่ได้เล่น ยู ซี แอล เพราะฉะนั้นสถานะในซีซั่นหน้าเนี่ยไม่ต่างกันเลยครับระหว่างเชลซีกับยูเวนตุสก็ต้องเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงผมว่าพอมันเป็นเช่นนี้เออมันก็มองข้ามไม่ได้นะคือยูเว่ถ้าเลือกได้เขาไม่อยากเสียหรอกครับเขาก็เพิ่งซื้อมาปีครึ่งเอง สำหรับดูซานวลาโฮวิชแต่ว่าในมุมนักเตะไม่รู้จะเปลี่ยนใจหรือเปล่าถ้ายูเว่เล่น ยู ซี แอล เขาอาจจะอยากอยู่อยู่ยูเว่ต่อก็ได้นะแต่ถ้าไม่ได้เล่นขึ้นมาเขาก็อาจจะเปิดกว้างสำหรับโอกาสในอนาคตก็ได้นะครับเพราะว่ายูเวนตุสก็มีความผิดเรื่องนี้อยู่ก็โดนลงโทษตัดสิบแต้มไปแล้วผู้บริหารก็ลาออกแบบยกชุดไปแล้วนะครับซึ่งสำหรับผมผมว่า โอกาสที่จะเซ็นวลาโฮวิช ยากไหมยากแต่ผมว่า ดูเป็นไปได้กว่าวิกเตอร์โอซิเมนโอซิเมนเนี่ยโอ้โหปีหน้านาโปลี ยู ซี แอล ใสๆปีหน้าได้เป็นแชมป์เก่าเกาโชเซเรียอานะครับทิศทางนาโปลีก็ยังไปได้สวยอยู่ด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือค่าตัว คุณไปดีลกับออเรลิโอเดลาเลนติสนะครับมันยากนะครับเจ้าของประธานสโมสรของนาโปลีเขาเคี่ยวจะตายขายนักเตะราคาแพงกดราคาแบบสุดๆเรทราคาวาลาโควิชเนี่ยสักแปดสิบล้านยูโรหรือว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์ผมว่าพอซื้อได้แต่ของโอซิเมนมันต้องเป็นเรทหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ร้อยต้นๆถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์อ่ะโหตัวเลขมันห่างกัน สามสิบถึงหกสิบล้านปอนด์เลยครับแล้วยิ่งเชลซีมีข้อจำกัดทางการเงินต้องค่อนข้างซีเรียสเรื่อง financial fair play เนี่ยผมว่า ค่าตัวของวลาโฮวิชมันเลยดูสมเหตุสมผลกว่าแต่ถ้าถามว่าใครฟอร์มดีกว่าวิกเตอร์โอซิเมนฟอร์มดีกว่าจริงๆนะครับ อ่ะทีนี้ครับไปดูกันที่เรื่องของเมสันเมาท์ครับมีอัปเดตจากเดวิดออนสตีนเดวิดบอกว่าอาร์เซนอลจะให้ความสำคัญในการเสริมมิดฟิลด์มากๆกำลังรับเนี่ยอยากได้เดคเคนไรส์แล้วก็อยากได้ตัวทำเกมอีกคนหนึ่งด้วยนี่คือเหตุผลที่ทำให้อาร์เซนอลสนใจเมสันเมาท์มากยิ่งขึ้นแม้จะทราบดีว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูก็กำลังผลักดันแบบสุดๆก็ตามสาเหตุที่อาร์เซนอลอยากได้กองกลางแบบเมาท์เพิ่มเพราะว่ามีโอกาสจะเสียกรานิตชาก้าออกไป และเกี่ยวกับอนาคตของเมาส์ครับฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าเขาได้พูดคุยกับแหล่งข่าวเมื่อวานนี้บางแหล่งข่าวนะครับแล้วก็บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ของเมาส์กับเชลซีโอกาสต่อสัญญาค่อนข้างยากเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างมันซับซ้อนไปหมดเลยครับก็นี่ก็อีกแค่สัปดาห์เดียวฤดูกาลจะปิดแล้วนะครับแต่ว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับสัญญาของเมาส์ก็ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมนะครับต้องดูว่าจะเป็นยังไงจะได้อยู่กับเชลซีต่อไหมหรือจะย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่คนที่ย้ายแน่ๆคือคนนี้ครับโรเบนลอฟตัสชีครับโรมาโนบอกว่าการพูดคุยเรื่องอนาคตของชีคกำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเลยครับตอนนี้ทาง เอ ซี มิลานมองว่า ท่านชีคเนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุดของมิลานเลยตอนนี้เชลซีกำลังคุยกับมิลานเรื่องค่าตัวแล้วก็จะเป็นการดีลแบบขายขาดเลยนะครับไม่มีการยืมตัวพร้อมออปชั่นใดๆทั้งนั้นนี่คือจะเป็นการขายขาดเลยแล้วตัวโรเบนลอฟตัสชีคเนี่ยก็สนใจย้ายไปเล่นให้กับทาง เอ ซี มิลานเหมือนกันดูแล้วน่าจะเป็นนักเตะชุดใหญ่คนแรกที่เชลซีปล่อยตัวได้ในช่วงซัมเมอร์นี้จะได้เรทค่าตัวเท่าไหร่ผมยังตอบไม่ได้นะคือถ้าขายให้ทีมในอังกฤษด้วยกันเนี่ยผมว่ายี่สิบล้านปอนด์พอมีลุ้นต่อแต่พอเป็นทีมในเกาโชเซเรียอาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นยี่สิบนะในมุมผมนะแต่มันจะยี่สิบล้านยูโรหรือเปล่า เออพอเป็นยูโรตีเป็นปอนด์มันก็จะเหลือประมาณสิบห้าล้านปอนด์อะไรประมาณนี้อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะขายได้เรทราคาเท่าไหร่สำหรับลอฟตัสชีคนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งนะครับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันเจ้าของแฟนเชลซีด้วยไปอุดหนุนที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกๆครับไปที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok เลยนะครับโรงเรียนบอกว่าเรียนจบสามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่อต่างประเทศได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่กำลังหารถขับดีๆไปจัด Suzuki New Ertiga Smart Hybrid ได้เลยนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย